อันนี้เช้าของวันที่ 19 นะคะ เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้ว อันนี้ยืนอยู่ห้องอาหารค่ะ แล้วเราก็จะไปเที่ยว เย็นนี้2 ทุ่มเราบินกลับค่ะ อันนี้ถ่ายจากห้องพักนะคะ ชั้น 13 ค่ะ จะมองเห็นสนามบินมาเก๊าได้ชัดเจนมาก เพราะว่าโรงแรมอยู่ติดสนามบินเลยค่ะ แค่ข้ามถนนนะคะ แล้วก็นี่คือการถมทะเลเพื่อสร้างสนามบินนะคะ ของมาเก๊า
ชอบราเดอร์ก็ยังมาลงทุนค่ะ สร้างภาพยนตร์เรื่องเจ้าพ่อมาเก๊าที่ให้หลิวเตอร์หัวค่ะซุปตาของฮ่องกงเนี่ยเล่นเป็นตัวของคุณสเตนลีย์โฮภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทำรายได้มหาศาลเลยค่ะ ให้กับชอบราเดอร์ เพราะใครๆก็อยากจะรู้ว่าทำไมคุณโฮตอนที่มามาเก๊าเนี่ยมีเงินมาแค่ 10 เหรียญเท่านั้นนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นถึงอภิมหาเศรษฐีในเมืองมาเก๊าแล้วนะคะ อะไรบ้างในมาเก๊าที่ถ้าถามเปิ้ลที่เป็นของเขาเปิ้ลบอกตรงๆว่าเปิ้ลบอกให้ได้ไม่หมด ให้ถามว่าอะไรบ้างที่ไม่ใช่ของเขาเถอะเปิ้ลถึงจะบอกได้หมดมากกว่านะคะ ในมาเก๊ามี 30 คาสิโน 24 คาสิโนค่ะ เป็นเครือของเขานะคะกิจการในมาเก๊ามากกว่า 70%ค่ะ เป็นของเขานะคะตอนนี้เนี่ยตามประวัติที่เล่าไว้ของคุณสเตนลีย์โฮเนี่ยนะคะเขาเป็นลูกครึ่งค่ะนะคะ พ่อเขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวอสังหาริมทรัพย์ที่ฮ่องกงรวยมากนะคะแต่ล้มละลายค่ะนะคะแล้วคุณพ่อเนี่ยค่ะก็อย่างแรกเลยฮวงจุ้ยสามสีคนที่นี่จะชอบ
ของคนจีนถ้าเราทำประตูบ้านของเราให้ใหญ่มากเกินไปคนที่เดินผ่านไปผ่านมา เห็นด้านในบ้านเราได้ความหมายคือเงินทองจะไหลออกมาหมดเขาก็เลยทำประตูให้เล็กลงค่ะนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นฮวงจุ้ยอะไรเขาก็เลยทำเสียมประตูไม้อันนี้ค่ะขึ้นมากั้นเห็นไหมคะ เอาไว้คือกั้นเงินกั้นทองไม่ให้รั่วไหลค่ะทุกท่าน แล้วเขาบอกว่าปี่เสียเนี่ยคือสำคัญที่สุด เราไม่ได้เลือกเขานะเขาเลือกเรา เรามองไปแล้วเราชอบผู้นั้นแหละเขาจะไปช่วยเราหาเงินหาทองนะคะ ตอน
นี่คือซากประตูของโบสถ์เซนต์ปอลนะคะ เมื่อปีคศ 2005 ได้ขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกค่ะ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์รวมแรงศรัทธาของชาวคริสต์สร้างขึ้นในปีคศ 1602 ถึง 1637 ค่ะ และต่อมาในปีคศ 1835 ก็ถูกไฟไหม้ เหลือเพียงส่วนที่เป็นหน้าประตูที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์เซนต์ปอนะครับผมเซนต์ปอนะฮะโบสถ์ที่โปรตุเกสสร้างไว้นะครับ ก่อนที่จะไฟไหม้นะครับผม
ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามนะคะ ใครมามาเก๊าจุดนี้ก็คือจุดเช็คอินนะคะ ต้องมาให้ได้ค่ะ
มากี่ทีทีก็ไม่ เปลี่ยนแปลงสูงเท่าไหร่
เซนาโดสแควร์ครับ
เซนาโดสแควร์นะคะ เป็นถนนแคบๆ แต่ว่าต้องระวังสิ่งของนะคะ กระเป๋าต้องเอาไว้ข้างหน้า คน นักท่องเที่ยวเยอะมาก เซนาโดสแควร์
ได้ตลอดทางเลยฮะสองข้างซ้ายขวาถือน้ำเป็นขวดเดียวพอ
อ้าวเขาให้ชิมเลยเหรอ
หมูอร่อยที่สุด
อ่ะไปเฮียพาไปชิมพาไปชิมไป
อร่อยมาก
อ่า
เดินปีกซ้ายปีกขวาขาซ้ายขากลับ
อ่าโอเคโอเค
เขาให้ชิมฟรี
อ๋อนี่ดูคุณใจเราชิม
เดี๋ยวปิดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าว
ดูไม่ค่อย
ถนนเส้นนี้ฟินค่ะ เดินไปด้วย ชิมไปด้วย กว่าจะ
ก่อนมาเนี่ย
สุดทางเนี่ยเหมือนเราอิ่มไปแล้ว
กินซ้ายกิน
ว่าที่เราชิมนี่คือชิมให้รู้รส แล้วเราจะไปซื้อร้านที่อร่อยที่สุดในมาเก๊าบุย ไหนนี่หมูค่ะ ชิมไปเรื่อยๆ อันนี้อีกค่ะ เป็นหมูดำ สีดำชิมไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ พริกไทยเยอะ แวะร้านนี้อีก อากิว นี่ มาอีกแล้วร้านนี้ หมูแดง ว้า อิ่มแล้วฉัน ดูค่ะดูถนนค่ะดูพื้นถนนนะคะ หินพวกนี้มาจากประเทศโปรตุเกสนะคะ จะมีหินสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ เขาจะเอามาทำเป็นคลื่นน้ำทะเลนะคะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยค่ะ มาเก๊าถึงร่ำรวย เพราะเขามีความเชื่อแบบนี้นะคะ ดูค่ะอลังการมาก ยาวไปเลยค่ะ จนสุดถนนนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแบรนด์ดัง ๆนะคะนู่นมีนาฬิกาทิสซอต จากสวิตเซอร์แลนด์แบรนด์จากสวิตนะคะ แบรนด์จากญี่ปุ่นก็มีสวอตนะคะอุ้ยถนนเส้นนี้สวยงามมากเลยค่ะ ต้องมาเดินนะคะ ฟินฟิน สวยงามค่ะเฮีย สวยงาม นี่เราก็มายืนอยู่ที่จัตุรัสเซนาโดสแควร์นะคะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของมาเก๊าค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาจะต้องมาที่นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ที่สำคัญจุดเด่นของเขาคือพื้นนะคะ พื้นถนนค่ะ ดูพื้นถนนนะคะ จะเป็นหินสีดำแล้วก็หินสีขาวค่ะ หมายถึงความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศนี้นะคะ นี่คือฮวงจุ้ยของมาเก๊านะคะ เขาก็เลยเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากค่ะ
แล้วค่ะไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเรายังมีที่เที่ยวอีก4ที่ค่ะเรา
ไปค่ะ ยังมีอะไรดีๆให้เราดูอีกนะคะ ที่มาเก๊าค่ะ ที่ถนนเส้นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ทะเลค่ะ เป็นปลา เป็นลูกหมาน้ำ เป็นหอย อันนี้คือสัตว์ทะเลหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ในทะเลก็ต้องมีสัตว์นะคะ เห็นไหมคะ มีกุ้ง มีปลาหมึก เยอะแยะเลย โอ้ สวยงาม เดินไปก็ฟินไปด้วยค่ะ อะไรทุกอย่างที่นี่เขาจะนึกถึงฮวงจุ้ยเป็นหลักเลยนะคะ ไม่ได้ทำขึ้นมาเล่นๆ ทุกอย่างทำขึ้นมามีความหมายสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยมั่งคั่ง ดูบรรยากาศตอนเที่ยงครึ่งนะคะ อันนี้คือใจกลางเมืองมาเก๊าเลยค่ะ คนก็จะพลุกพล่านแบบนี้เลยนักท่องเที่ยวนะคะ เฮียหันหน้ามาหน่อย เฮียหันหน้ามาหน่อยเฮีย สองสาวไม่มองกล้องเลย
เอาน้ำเลยครับ น้ำตาลได้น้ำเย็น
มาเก๊าเป็นเมืองเล็กๆนะคะ มีวัฒนธรรมผสมผสานระหว่างเอเชียกับยุโรป ซึ่งบรรยากาศแบบนี้หาชมได้ยากในเอเชีย จึงทำให้มาเก๊าได้รับความสนใจมากจากนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ มาเก๊าแต่ก่อนทำการประมงนะคะ แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ รายได้มาจากการทำงานที่บ่อนและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ
ถ่ายรูปกันด้านหน้าวัดอาม่าที่แบงค์10เนี่ยแหละค่ะก็เป็นรูปวัดอาม่าหน้านี้แหละนะคะ โอเคค่ะ
ขอให้คำอธิษฐานใดๆ ที่ขอไป
我怎么黄快点看啊！
เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าให้มีภยันอันตรายอุปสรรค ขอให้ประสบความ
แล้วก็ถูมาเรื่อยๆถูมาเรื่อยๆ
ราบรื่น
แล้วก็มาจบที่ธง
ให้เป็นสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะ
เนี่ยเอารูปวัดลงข้างล่างนะคะ
ก็อย่างนี้นะคะ
ให้ประตู ให้จับมือเราเห็นนะว่า
หันปึ๊บ พับลง
เป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยมไป
สามเหลี่ยม
โอเคค่ะทุกท่านไป เดี๋ยวไปถ่ายรูปนะคะ ตรงอาแปะดูดวงนะคะให้เรา
ก็จะมีแบบนี้
เป็นประตู
เป็นประตูเสร็จ
แล้วก็เข้าห้องน้ำนะคะ
แล้วก็
อันนี้คือความรู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอานี่สอดเข้าไปค่ะ
พับที่เป็น
เอานี่สอดเข้าไปเก็บเข้าไปให้หมดนะคะ
แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์นะคะ จะร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยขอบคุณค่ะ
ครับ ทีละบ้านทีละบ้านนี่ก่อน
อันนี้คือ วัดอาม่านะคะที่อยู่ในแบงค์10ของเงินมาเก๊าค่ะ
คุยกับเพื่อนดิคะ
ดูลายมือให้หน่อยค่ะ อาแปะ
คือจากใหญ่เข้ามาหาเล็กเหมือนกับรวมพลังค่ะ ให้มาอยู่จุดตรงกลางที่เป็นเลข8 infinity นะคะ แล้วด้านหลังขององค์พระแม่กวนอิมเนี่ยคือน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นจุดตรงกลางที่เป็นเลข8 infinity เนี่ยเราไปยืนตรงนั้นเราจะรับพลังลมแล้วก็พลังน้ำนะคะ แล้วก็เพิ่มความร่ำรวยให้แบบที่ไม่มีสิ้นสุดค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปยืนขอพรกันตรงนั้นนะคะ
นี่เจ้าแม่กวนอิมปางลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งมาเก๊าโปรตุเกสค่ะ มีองค์เดียวในโลกค่ะ ดูนักท่องเที่ยวดูคน ถึงแล้วค่ะ The Venetian สายช็อปต้องมาที่นี่เลยนะคะ นี่คือคาสิโนคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในมาเก๊า จะมีห้างสรรพสินค้าร้านอาหาร ร้านแบรนด์เนมต่างๆ จุดเด่นคือการตกแต่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวนิสประเทศอิตาลีค่ะ ใครได้มาที่นี่ก็ต้องทึ่งในความสวยงาม และใหญ่โตของสถาปัตยกรรม ถ่ายรูปทั้งวันยังไม่ครบเลยค่ะ
ของมันต้องมีนะคะ ของแบบนี้ค่ะไหนๆมาเก๊าทั้งทีก็ต้องจัดไปค่ะ เล็กๆน้อยๆ